ครับ
ชื่อ
เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ
คู่แรกนะวันนี้เจอใคร
ศิลาชัยครับ
ร้อยเท่าไหร่
44 ครึ่งครับ
44 ครึ่งเมื่อเช้าสอบเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านแล้วนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
โรงเรียนกีฬา
ที่จังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งเต็มๆครับ
เราสไตล์ไงมวยเข่ามวยฝีมือมวย
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราความสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
46ครับ 15
ชกมารวมกี่ไฟต์ได้
50ครับ
50น่าจะเกิน50นะ3ไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
แพ้2ชนะ1ครับ
แพ้2ชนะ1ล่าสุดเป็นไงที่ไหนที่นี่ไหม
ที่ช่อง3ครับ
ช่อง3เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใคร
คีเลียนครับ
อ๋อโอเควันนี้ร่างกายพร้อมกับคู่ต่อสู้เราเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเห็นคลิปเขาไหมเขาสไตล์ยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าความสูงความยาวใครลอยกว่าคิดว่า มายังไม่เห็นเห็น
ยังไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็นนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่แรกคู่ช่อง5วันนี้
ฝากเชียร์ด้วยครับเย็นนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
มาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
3ครับ
โอเคชินสนามแล้วนะขอให้โชคดีน้องชายครับ
ศิลาชัยดับทานกองปราบครับ
เคยเจอกับคู่ชกไหมไม่เคยเจอรูปร่างเนื้อโตน่าจะสูสีคู่ขี้นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ไม่เคยเจอ 165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆก็47 โลครับ
ปีนี้อายุ
15
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้ตอนนี้
30-40 ไฟครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ 44 ครึ่ง
ครับ
มาพอดีเลยนะ
มาพอดี
ซ้อมอยู่ไหนอะ
สอโชคมีชัยครับ
เสียตู้นะกี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ซ้อมมาเดือนเหลือ
เราสไตล์ไงมวยเข่ามวยถีบมวยฝีมือ
มวยเข่า
คู่ต่อสู้เห็นเขาไหมเขายังไงสไตล์ไง
ฝีมืออย่างเดียว
ฝีมือนะ
ครับ
อ่ะล่าสุดผลงานเป็นไงชกไว้ที่ไหน
ชกที่ราชดำเนินแพ้เมืองพระราม
แล้วก่อนหน้าใน2ไฟต์เป็นไง
ก็แพ้ไป3แล้วชนะสมานน้อยที่กองทัพอากาศ
สามไฟต์หลังนี่คือชนะ2ชนะ1 แพ้2เวทนี้เคยชกมากี่ครั้งแล้ว
ครับ เวทนี้ก็ ชกมา 4-5 ครั้งนะ
ก็สบายสบายคุมกี่โลรอบนี้ตัก
ก็ลดแล้วไม่ได้คุมอะไร
อ้าวเป็นคนจังหวัด
ส่งขา
สงขลาครับเอาบอกทางบ้านเชียร์อะไรคู่แรก
ก็ ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้ผมทำเต็มที่นะครับขอบคุณครับ
โอเค ก็